อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ ที่กำลังรับชมการเรียนออนไลน์ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ในคาบนี้นะคะ ซึ่งรายวิชาวิทยาศาสตร์ในวันนี้นะคะ เราจะมาดูในเรื่องของมวลของวัตถุกับการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่นะคะ
โอ๊ยทำไมลากยากอย่างนี้เนี่ย
สวัสดีครับน้องๆ พี่นัดครูเจินไว้เนี่ยครูเจินยังไม่มาสักทีครับ น้องๆเห็นครูเจินบ้างไหมครับ อ้าวนั่นครูเจินมาพอดีเลยครับ สวัสดีครับครูเจิน นึกว่ามาไม่ทันซะแล้วนะเนี่ย
สวัสดีค่ะครูกายขอโทษทีนะคะพอดีกระเป๋ามันลากยากไปนิดนึงอะค่ะก็เลยเสียเวลาลากนานไปหน่อย
เอกระเป๋าผมก็ลากไม่ยากนี่ครับ แล้วทำไมกระเป๋าของผมกับกระเป๋าของครูเจินกระเป๋าก็เหมือนกันแต่ทำไมลากแล้วไม่เหมือนกัน น้องๆคิดว่าเป็นเพราะอะไรครับ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันดีกว่าครับ งั้นเราลองมาเปิดกระเป๋ากันดูดีกว่าครับ ของพี่มีแค่นี้เองครับ ไหนเราลองไปดูกระเป๋าของครูเจินกันดีกว่าครับ
ทำไมกระเป๋าพี่ลากยากจังเลยนะคะก็ไม่ได้เอาอะไรมาเยอะเลยนะ ก็ของมันต้องมีอะค่ะ
น้องๆจะเห็นว่ากระเป๋าของครูเจินมีเสื้อผ้าเยอะกว่ากระเป๋าของพี่ แสดงว่าปริมาณเสื้อผ้าในกระเป๋า ส่งผลต่อความยากง่ายในการลากกระเป๋า ถ้าในกระเป๋ามีเสื้อผ้าน้อย ก็จะทำให้ลากกระเป๋าได้ง่ายแต่ถ้าในกระเป๋ามีเสื้อผ้ามาก ก็จะทำให้ลากกระเป๋าได้ยาก ถ้าเราให้เสื้อผ้าแทนมวลของกระเป๋าเดินทางนั่นหมายความว่า กระเป๋าเดินทางที่มีมวลมาก เราก็จะต้องใช้แรงมากขึ้นในการลากกระเป๋า แต่ในทางกลับกัน ในกระเป๋าเดินทางที่มีมวลน้อยเราก็ไม่ต้องใช้แรงมากในการลากกระเป๋าครับ นอกจากการลากกระเป๋าแล้ว มวลก็ยังส่งผลต่อการเล่นชิงช้าได้เหมือนกันนะครับ พี่อยากให้น้องๆลองจินตนาการว่าเรากำลังเล่นชิงช้ากับเพื่อนสองคนที่มีมวลไม่เท่ากัน ถ้าน้องต้องการไปช่วยผลักชิงช้าให้เพื่อนทั้งสองคนให้แกว่ง น้องคิดว่าแรงที่ใช้ผลักชิงช้าให้กับเพื่อนทั้งสองคน จะเท่ากันไหมครับ น้องๆจะพบว่าแรงที่ใช้ผลักชิงช้าให้กับเพื่อนทั้งสองคนนั้นจะไม่เท่ากัน โดยเพื่อนที่มีมวลน้อยกว่า เราก็จะออกแรงผลักน้อยกว่า แค่ผลักเบาๆชิงช้าก็แกว่งแล้วครับ ส่วนเพื่อนที่มีมวลมาก เราก็ต้องใช้แรงมากขึ้น ชิงช้าถึงจะแกว่งได้ครับ และในทำนองเดียวกัน ถ้าเราต้องการหยุดวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ อย่างเช่นเพื่อนสองคนเมื่อกี้ที่กำลังเล่นชิงช้าอยู่ น้องๆคิดว่าถ้าเราต้องการจะหยุดชิงช้าให้กับเพื่อน เพื่อนคนไหนที่เราจะต้องใช้แรงมากกว่า จึงจะหยุดชิงช้าได้ครับ คำตอบก็คือเพื่อนที่มีมวลมากนั่นเองครับ เพราะวัตถุที่มีมวลมากจะต้องใช้แรงมากจึงจะหยุดการเคลื่อนที่ได้ครับ น้องๆจะเห็นว่ามวลมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุ โดยวัตถุที่มีมวลน้อย ก็จะเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้ง่ายกว่าวัตถุที่มีมวลมากครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ น้องๆก็ได้รู้แล้วว่า มวลมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุ สำหรับคลิปต่อไป พี่ก็จะพาน้องๆไปทบทวนเกี่ยวกับมวลและน้ำหนัก รวมถึงเสริมเกร็ดความรู้ต่างๆให้กับน้องด้วยครับ แต่ตอนนี้พี่กับครูเจินต้องรีบไปขึ้นเครื่องแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ได้ดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับมวลของวัตถุกับการเคลื่อนที่กันไปแล้วใช่ไหมคะ สนุกไหมคะ อยากเรียนกันแล้วเหรอ อ่า โอเค แน่นอนนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะได้เรียนในเรื่องของมวลของวัตถุกับการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่นะคะอ่ะแต่ก่อนที่จะไปเรียนในเรื่องมวลของวัตถุกับการเคลื่อนที่นะคะ เดี๋ยวเรามาทวนในเรื่องของมวลกันก่อนนะคะ มวลคืออะไรนักเรียนจำกันได้ไหมคะ อ่าเราเรียนกันไปในคาบที่แล้วนะคะ มวลกับน้ำหนักอ่า ถูกต้องค่ะ มวลก็คือปริมาณเนื้อของสารทั้งหมดนะคะ ที่ประกอบกันเป็นวัตถุนะคะ โดยน้ำหนักของวัตถุเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับมวลของวัตถุนั้นๆนะคะ ซึ่งถ้ามวลมากน้ำหนักก็จะมากนะคะ และถ้ามวลน้อยน้ำหนักก็จะน้อย จำกันได้ไหมคะ ที่เราเรียนคาบที่แล้ว อ่าโอเค และมวลก็ยังมีผลต่อการ ต่อความยากง่ายในการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุด้วยนะคะ ซึ่งถ้าวัตถุที่มีมวลมากนะคะ ก็จะเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้ยากกว่าวัตถุที่มีมวลน้อยนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ มวลของวัตถุนอกจากจะหมายถึงเนื้อทั้งหมดของวัตถุนั้นแล้วนะคะ ก็ยังหมายถึงการต้านการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุนั้นด้วยนะคะ ต้านการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุยังไงก็คือถ้า วัตถุนั้นมีมวลมากนะคะ ก็จะเกิดแรงต้านที่มากใช่ไหมคะอ่ะ เช่น ถ้ามวลนั้นมีน้ำมีมวลมากหรือว่าน้ำหนักมากนะคะ เราก็จะต้องออกแรงดึงหรือว่าแรงผลักนั้นที่มากขึ้นใช่ไหมคะอ่ะมันก็จะเกิดแรงต้านขึ้นมานะคะ ต่อไปเรามาดูมวลของวัตถุและการเคลื่อนที่ของวัตถุเนี่ยสัมพันธ์กันหรือไม่ เอ มวลของวัตถุและการเคลื่อนที่ของวัตถุสัมพันธ์กันไหมคะ อ่า เรามาดูรูปกันก่อนนะคะ ครูมีรูปมาให้นักเรียนดู โดยรูปเนี่ยจะมีมวลมากและมวลน้อยนะคะ ซึ่งให้นักเรียนดูจากรูปนะคะ มวลของวัตถุมีความสัมพันธ์กันไหมคะ อ่า นักเรียนสังเกตดูนะคะ มวลมากจะ อยู่ข้างล่างใช่ไหมคะ ส่วนวัตถุที่มีมวลน้อยก็จะ เคลื่อนที่ไปอยู่ข้างบนใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามวลของวัตถุและการเคลื่อนที่ของวัตถุเนี่ยจะมีความสัมพันธ์กันหรือไม่นะคะ แน่นอนอยู่แล้วค่ะ มวลของวัตถุและการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะ มีความสัมพันธ์กันนะคะ โดยวัตถุที่มีมวลมากนะคะ ก็จะเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่หรือว่าเคลื่อนย้ายเนี่ยได้ยากกว่าวัตถุที่มีมวลน้อยนะคะ ดังนั้นมวลของวัตถุนะคะ จึงมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุนั่นเองนะคะ นักเรียนลองสังเกตดูว่าวัตถุที่มีมวลมากนะใช่ไหมคะ จะเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้ยากกว่า ส่วนวัตถุที่มีมวลน้อยเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้ง่ายกว่านั่นเองนะคะ อ่าโอเค เดี๋ยวครูมีภาพเกี่ยวกับมวลของวัตถุนะคะ ซึ่งภาพนี้นะคะเขาบอกว่าถ้าวัตถุที่มีมวลน้อยแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุนั้นก็จะมีค่าน้อยใช่ไหมคะ วัตถุจึงมีน้ำหนักน้อยนั่นเองนะคะ แต่ถ้าวัตถุที่มีมวลมาก แรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุนั้นก็จะมีค่ามากนะคะ วัตถุจึงมีน้ำหนักมากนั่นเองนะคะนักเรียนยังจำกันได้ไหมคะว่าน้ำหนัก เก้าจุดแปด นิวตัน หรือว่ามวล หนึ่ง กิโลกรัมเนี่ย เวลาเราจะหาเป็นน้ำหนักเป็นนิวตันเนี่ย สามารถทำได้ยังไงคะ อ่าถูกต้องค่ะ ส่วนในรูปนะคะเขาบอกว่า มีน้ำหนัก สี่สิบเก้า นิวตัน สี่สิบเก้า นิวตันหาได้ยังไงเอ่ย อ่าถูกต้องนะคะ ถ้าเราอยากทราบค่าของวัตถุมวลของวัตถุชนิดใดนะคะ เราก็สามารถนำ เก้าจุดแปด ไปคูณกับน้ำหนักของมวลที่เราต้องการทราบนะคะ อันนี้น้ำหนัก สี่สิบเก้า ก็แสดงว่ามวลของวัตถุชิ้นนั้นมีอยู่ ห้า กิโลใช่ไหมคะ เราก็เอา เก้าจุดแปด ไปคูณกับ ห้า ใช่ไหมคะ เราก็จะได้น้ำหนักออกมาเป็นนิวตันนั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะ นักเรียนก็ต้องทบทวนบทเรียนที่เราเรียนผ่านมาด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาดู ตัวอย่างของมวลกันนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าวัตถุที่หนึ่งมีความหนาแน่นน้อย มวลน้อย น้ำหนักน้อย การต้านการเปลี่ยนแปลงและการเคลื่อนที่ก็น้อยด้วยนะคะ ต่อไปเขาบอกว่าวัตถุที่สองมีความหนาแน่นมาก มวลมาก น้ำหนักมาก ทำให้การต้านการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่เนี่ยมากขึ้นไปด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูจากรูปนะคะ ซึ่งวัตถุที่หนึ่งนะคะ นักเรียนดูนะคะ จะสังเกตเห็นว่า วัตถุที่หนึ่งเนี่ย จะมีความหนาแน่นที่น้อยใช่ไหมคะอ่ะกระจายอยู่ใช่ไหมคะ มีมวลน้อย น้ำหนักน้อย ทำให้การ เปลี่ยนแปลงในการเคลื่อนที่เนี่ยน้อยไปด้วยนะคะ ส่วนวัตถุที่สองนะคะ นักเรียนดูนะคะ จะมีความหนาแน่นมากใช่ไหมคะ ซึ่งแน่นอนน้ำหนักก็ต้องมากไปด้วยใช่ไหมคะ ทำให้การเปลี่ยนแปลงในการเคลื่อนที่เนี่ยมากไปด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูลองมาดูกันนะคะว่าถ้าออกแรงกระทำต่อวัตถุที่มีขนาดเท่ากัน แล้วก็เราออกแรงเท่าเท่ากันเนี่ย ผลจะออกมาเป็นยังไงนะคะอ่ะลองดูว่าถ้าครูออกแรงกระทำต่อวัตถุที่เป็นกล่องไม้กล่องเหล็กและกล่องกระดาษนักเรียนคิดว่าวัตถุชนิดใดนะคะ ที่สามารถเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้ง่ายกว่าแล้วก็ยาก ได้ง่ายกว่าแล้วก็ยากกว่าคะ ถูกต้องค่ะ วัตถุที่มีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้ง่ายกว่าก็จะต้องเป็นกล่องกระดาษใช่ไหมคะ เพราะว่ากล่องกระดาษจะเป็นวัตถุที่มีมวลมวลน้อยใช่ไหมคะทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้ง่ายกว่าแล้วก็ไกลกว่าด้วยใช่ไหมคะ ส่วนกล่องไม้และกล่องเหล็กนะคะ จะเป็นวัตถุที่มี อ่าที่มีมวลมากใช่ไหมคะทำให้การเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่เนี่ย ยากกว่าใช่ไหมคะ จะต้องออกแรงมากกว่าใช่ไหมคะ ในการผลักหรือว่าในการลากนะคะ ดังนั้นมวลและน้ำหนัก ก็ต้องมีความสัมพันธ์กันกับการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่นะคะ ค่ะเรามาดูกันต่อว่าถ้ารถขนาดต่างกันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่ากันนักเรียนคิดว่ารถคันใหญ่หรือว่าคันเล็กคะที่จะต้องออกแรงในการเคลื่อนที่มากกว่ากัน อ่าแน่นอนใช่ไหมคะก็จะต้องเป็นรถคันใหญ่ใช่ไหมคะที่จะต้องออกแรงในการเคลื่อนที่มากกว่ารถคันเล็กใช่ไหมคะแล้วก็รถคันใหญ่เนี่ยก็จะใช้ก็จะต้องมีจะต้องออกแรงต้านเพื่อให้รถหยุดเนี่ยมากกว่ารถคันเล็กเช่นกันนะคะอ่าเดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างเช่นคุณครูให้นักเรียนผู้หญิงหนึ่งคนนะคะไปช่วยยกหนังสือให้คุณครูสองเล่มใช่ไหมคะ ส่วนนักเรียนผู้ชายหนึ่งคนคุณครูให้คุณนักเรียนผู้ชายเนี่ยช่วยผลัก ชั้นวางหนังสือของคุณครูอ่ะนักเรียนคิดว่าสองคนนี้ ใครที่จะต้องออกแรง ออกแรงเพื่อให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่มากกว่ากันคะ ใช่แล้วค่ะก็จะต้องเป็นนักเรียนผู้ชายใช่ไหมคะที่จะต้องออกแรงในการทำให้วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ใช่มากกว่านักเรียนผู้หญิงใช่ไหมคะเพราะว่านักเรียนผู้หญิงเนี่ย วัตถุมีมวลน้อยใช่ไหมคะหนังสือแค่สองเล่มมีมวลน้อยน้ำหนักก็น้อยใช่ไหมคะทำให้การเคลื่อนที่การเปลี่ยนแปลงในการเคลื่อนที่เนี่ยน้อยแล้วก็ออกแรงต้านกับวัตถุที่จะทำให้เกิดการเคลื่อนที่เนี่ยน้อยกว่านักเรียนผู้ชายที่จะต้องไปผลักตู้จะต้องออกแรงผลักออกแรง จะต้องออกแรงผลักมากกว่าใช่ไหมคะเพื่อให้ตู้เนี่ยเคลื่อนที่ใช่ไหมคะดังนั้น วัตถุมวลของวัตถุจึงมีความสัมพันธ์กับ การเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะเพราะว่าถ้าวัตถุมีมวลมากการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ก็จะยากกว่าใช่ไหมคะส่วนถ้าวัตถุชิ้นนั้นมีมวลน้อยน้ำหนักน้อยก็จะมี ผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่เนี่ยได้ง่ายกว่าใช่ไหมคะ โอเคค่ะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องมวลของวัตถุกับการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่นะคะ ต่อไปคุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะเพื่อเป็นการทดสอบว่านักเรียนเรียนในเรื่อง นี้เนี่ยนักเรียนมีความเข้าใจในเนื้อหามากน้อยแค่ไหนนะคะเดี๋ยวเรามาดูอ่าโดยคุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดวิชาวิทยาศาสตร์เล่มที่หนึ่งในหน้าหกสิบห้านะคะ เรามาดูข้อหนึ่งพร้อมกันนะคะข้อหนึ่งเขาบอกว่ามวลของวัตถุและการเคลื่อนที่ของวัตถุมีความสัมพันธ์กันหรือไม่อย่างไรอ่ะเมื่อนักเรียนตอบว่ามีความสัมพันธ์กันนักเรียนก็ต้องให้เหตุผลกับคุณครูด้วยว่า ทำไมถึงมีความสัมพันธ์กันอย่างไรอ่ะ ต่อไปเรามาดูข้อสองนะคะ ข้อสองคุณครูจะให้รูปภาพมาอ่าเหมือนที่ครูยกตัวอย่างให้เมื่อกี้เลยนะคะ ก็คือนักเรียนผู้ชายจะออกแรงในการผลักตู้ใช่ไหมคะ ส่วนนักเรียนผู้หญิงจะออกแรงในการยกหนังสือใช่ไหมคะอ่ะเขาบอกว่าให้นักเรียนดูภาพแล้วเติมข้อความเกี่ยวกับมวลและการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะ แล้วก็จะมาตอบคำถามข้างล่างรูปภาพนี้นะคะ โดยข้อหนึ่งเขาบอกว่าตู้ไม้ในภาพมีมวลจุดจุดจุดทำให้มีผลต่อการเคลื่อนที่อย่างไรอ่านักเรียนดูจากรูปเลยเมื่อกี้ เราเรียนกันมาแล้วนะคะอ่าอย่าลืมต่อไปข้อสองเขาบอกว่าหนังสือในภาพมีมวลจุดจุดจุดอ่า ทำให้มีผลต่อการเคลื่อนที่อย่างไร นักเรียนก็อธิบายมาให้คุณครูนะคะ ต่อไปข้อสามเขาบอกว่ามวลและน้ำหนักมีความสัมพันธ์กันอย่างไร อ่ามวลและน้ำหนักมีความสัมพันธ์กันอย่างไร นักเรียนก็ตอบอธิบายมาคุณครูนะคะ สั้นๆแต่ได้ใจความนะคะ ไม่ใช่เขียนตอบยาวมาแต่ไม่มีในคำตอบเลยนะคะ ไม่มีไม่มีที่เขียนตอบมาเลยนะคะ ต่อไปข้อสี่นะคะ เขาบอกว่ารถชนิดต่างๆที่แล่นอยู่บนถนนมีหลายขนาดด้วยกันนะคะ ซึ่งรถที่มีขนาดใหญ่จะมีมวลมากอ่ะ จึงเคลื่อนที่ได้ยากกว่ารถที่มีขนาดเล็กนะคะ เขาถามว่านักเรียนเห็นด้วยหรือไม่เพราะว่าอะไรคะอ่ะ ที่เราเรียนผ่านมาเมื่อกี้เลยนะคะ ที่ครูยกตัวอย่างนะคะ มีทั้ง สองตัวอย่างเลยนะคะ ในแบบฝึกหัดนี้นะคะ ถ้านักเรียนตอบว่าเห็นด้วย นักเรียนก็ตอบเหตุผลมาว่าเพราะอะไรนักเรียนจึงเห็นด้วยนะคะ และถ้านักเรียนตอบว่าไม่เห็นด้วย เพราะอะไรนักเรียนถึงไม่เห็นด้วยนะคะ โอเค เมื่อนักเรียนทำงานเสร็จแล้ว นักเรียนก็ส่งงานใต้โพสต์รายวิชาได้นี้ได้เลยนะคะ คุณครูรอตรวจและก็รอให้คะแนนอยู่นะคะ ค่ะ และก่อนจากกันวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอให้นักเรียนตั้งใจทำการบ้านทบทวนในเนื้อหาที่เราเรียนผ่านมาบ่อยๆนะคะ เพื่อที่นักเรียนจะได้ไม่ลืมในเนื้อหาเก่าๆที่เราเรียนผ่านมานะคะ โอเคค่ะ คุณครูก็ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะคะทำหน้าที่ของนักเรียนให้ดีที่สุดนะคะ ส่วนคุณครูก็จะทำหน้าที่การสอนของคุณครูให้ดีที่สุดนะคะ แล้วเราจะสู้ไปด้วยกันนะคะ ให้ผ่านวิกฤตในช่วงโควิดนะคะ เราจะได้มาเรียนกันในห้องนะคะ อินชาอัลลอฮ์นะคะ เดี๋ยวเราจะได้เจอกันนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของรายวิชาวิทยาศาสตร์แล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคุณครูกาซะนะคะ ในคาบหน้าสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ สวัสดีค่ะ